สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Namtharn Channel ตอนนี้น้องน้ำอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องน้ำจะพาเพื่อนๆไปสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์ ถ้าพร้อมแล้วตามน้องน้ำมาเลยค่ะ ไปกันเลย
พระธาตุศรีสุราษฎร์หรือพระธาตุเขาท่าเพชร ตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาท่าเพชร ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาท่าเพชรค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกันเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีเส้นทางสำหรับผู้พิการด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ กันเลย
พระธาตุศรีสุราษฎร์สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2500 นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สร้างตามแบบศิลปะศรีวิชัย ผสมศิลปะรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ลักษณะของพระธาตุเป็นรูปทรงสูงตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม คล้ายลำเทียนหรือเสาอโศกค่ะ
ผีเสื้อสีสวย อ้าว ถ่ายอยู่เหรอคะ นู่นมีผีเสื้อด้วยค่ะ บินไปแล้ว พระธาตุศรีสุราษฎร์ค่ะ สูงมากเลยดูสิ สูงมาก เดี๋ยวเราไปสักการะพระธาตุกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปสักการะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันค่ะ
บริเวณศาลาด้านข้างของพระธาตุศรีสุราษฎร์จะมีจุดให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะคะ
ไปสักการะกันเลยค่ะ
บริเวณยอดพระธาตุศรีสุราษฎร์จะมีพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุบรรจุอยู่ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไหว้พระธาตุน้องน้ำขอปักธูปก่อนนะคะ น้องน้ำกลัวธูปตกใส่ค่ะ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคมของทุกปี จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีการจัดงานประเพณีแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชรด้วยค่ะ บริเวณศาลาด้านข้างพระธาตุศรีสุราษฎร์ก็จะมีพระพุทธรูปสีเขียวประดิษฐานไว้ด้วยค่ะ บริเวณพระธาตุศรีสุราษฎร์ก็จะมีต้นพระยอมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงปลูกเอาไว้ด้วยค่ะ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงปลูกต้นเขี้ยมไว้ด้วยค่ะ
<laughs> ว้าว
ไหว้พระเสร็จแล้วก่อนจะไปชมจุดอื่นๆต่อ
<laughs> น้องน้ำชอบ
น้องน้ำขอมาเล่นเครื่องเล่นก่อนนะคะ
ที่นี่มีม้ากระดกด้วยค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะมีชิงช้าด้วยนะคะ <laughs> น้องน้ำลอยได้ ข้างๆพระธาตุศรีสุราษฎร์ก็มีชิงช้าด้วยนะคะเพื่อนๆ และตรงนั้นก็จะมีม้ากระดก ที่น้องน้ำเพิ่งเล่นไปค่ะ วี
เดี๋ยวเราไปชมจุดชมวิวกันค่ะ
เดี๋ยวน้องน้ำจะพาเพื่อนๆไปที่จุดชมวิวกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามน้องน้ำมาเลยค่ะ ไปกันเลย ตรงนู้น ผีเสื้อ ไหนไหนเอ่ย ไปกับน้องน้ำไหม จุดชมวิวค่ะ เดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะคะ โอ้ จะลงได้ไหมกันนี่ คิดถึงเขาช่องกระจกเลยอะค่ะทุกคน ดูสิ ตรงสกายวอล์ก วิวสวยมากเลยค่ะ
บริเวณจุดชมวิวสามารถมองเห็นตัวเมืองสุราษฎร์ธานีและทะเลได้ชัดเจนมากเลยค่ะ บริเวณศาลาด้านข้างจุดชมวิวก็จะมีการจัดนิทรรศการให้เราได้มาศึกษาด้วยนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระราชินีได้เคยทรงเสด็จจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยรถไฟ และได้เสด็จมานมัสการพระธาตุศรีสุราษฎร์ด้วยนะคะ บริเวณศาลาก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดด้วยนะคะ
เดี๋ยวน้องน้ำจะพาเพื่อนๆไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม โดยเส้นทางศึกษาธรรมชาติดงเขี้ยมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's go.
ทางเดินไปศาลาเจ้าแม่กวนอิม เราก็จะเดินผ่านไปบนเส้นทางที่มีต้นไม้ร่มรื่น และได้ยินเสียงแมลงตลอดเส้นทางเลยค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ มีผีเสื้อเยอะมากเลย
เดินมาไม่ไกลก็ถึงศาลาเจ้าแม่กวนอิมแล้วค่ะ
ถึงศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ ไปกันเลย ถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ
สำหรับวันนี้ศาลาเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่น้องน้ำจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมแล้วนะคะ
ออกมาพอดีเลย เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้น้องน้ำได้พาเพื่อนๆมาสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์สวยงามใช่ไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมมาสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย